สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุดาทิพย์พรหมตา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เป็นนจพรับผิดชอบเอ่อ คนพิการจ้างงานนะคะ ในส่วนของข้อมูลองค์กรนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแสง ตั้งอยู่เลขที่ สองเจ็ดหก หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลพลงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี หมู่บ้านที่รับผิดชอบทั้งหมดจำนวน แปด หมู่บ้านนะคะ ประชากร แปดพันเก้าร้อยหกสิบสอง คนค่ะ จำนวนหลังคาเรือนที่รับผิดชอบทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด หลังคาเรือน รับผิดชอบสพด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะจำนวน สอง แห่ง จำนวนวัดที่รับผิดชอบ แปด แห่ง มีอสมในเขตทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสาม คนค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแสง ตั้งอยู่ติดกับแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือช่องตาอูนะคะ หรือว่าจุดผ่อนปลนช่องตาอูที่เป็นชายแดนไทยลาวนะคะ จำนวนบุคลากรที่ปฏิบัติงานในรพสตหนองแสงมีทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ เป็นหน่วยงานในการสร้างเสริมสุขภาพทุกกลุ่มวัย ครอบคลุมป้องกันโรค รักษาพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงอายุ มีผู้ป่วยแล้วก็ผู้พิการ มีการทำงานร่วมกันในเครือข่ายในชุมชนหน่วยงานรัฐ แล้วก็องค์กรในทั้งในและก็นอกชุมชนค่ะ สรุปรายละเอียดงานที่น้องคนพิการรับผิดชอบนะคะ ก็คือ หนึ่ง บริการจัดทำและบันทึกข้อมูล สอง บริการจัดทำและจัดเก็บเอกสาร สาม บริการตรวจสอบคัดกรองผู้มารับบริการนะคะ สี่ สนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และ ห้า บริการให้ข้อมูลและอำนวยความสะดวกแก่ผู้มารับบริการที่รพสตหนองแสงสำหรับแนวทางการพัฒนาคนพิการนะคะ เนื่องจากว่า ในปัจจุบันนโยบายการทำงานของสปสช ต้องมีการลงข้อมูลเคลมนะคะของกอเทนของผู้ป่วยเพื่อ เป็นการ เบิกจ่ายเงินนะคะในในผู้ป่วยที่มารับบริการทุกราย นะคะ จึงจะมีการจัดให้น้องคนพิการนะคะ ไปเข้าร่วมอบรมนะคะ ในส่วนนี้ร่วมกับพี่ พนักงานธุรการนะคะ เพื่อว่าให้น้องได้มาทำงานในส่วนนี้ช่วยค่ะ สำหรับภาพรวมก่อนและหลังมีคนพิการเข้ามาร่วมงานนะคะ แล้วก็คุณค่าที่เกิดขึ้นก็คือ การทำงานในรพสตเป็นการทำงานเชิงรุกนะคะ เป็นหน่วยปฐมภูมิ จึงจำเป็นต้องมีการคีย์ข้อมูลเพื่อเป็นหลักฐานในการเบิกเบิกจ่ายเงินนะคะ ซึ่งรพสตหนองแสงเป็นรพสตที่มีประชากรในความรับผิดชอบค่อนข้างมาก การลงชุมชนอย่างเช่น การออกอตรวจสุขภาพประชาชนนะคะ ต้องนำข้อมูลทั้งหมดมามาคีย์เพิ่มนะคะ มีความลำบาก เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่น้อย ทำให้ บางทีก็คีย์ไม่ทันนะคะ ไม่มีการจ้างงานคนพิการทำให้มีการช่วยงานในส่วนนี้ได้มาก น้องคนพิการสามารถคีย์ข้อมูลและทำงานที่ได้รับมอบหมายได้เป็นอย่างดีนะคะ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ขยันไม่เกี่ยงงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวดวงฤทัยชนะภัย ความพิการ พิการทางการเคลื่อนไหวค่ะ ปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้ช่วยธุรการค่ะ ค่ะ สำหรับก่อนการจ้างงานนะคะ ชีวิตเป็นยังไง ชีวิตลำบากมากค่ะ ไม่มีเงิน ไม่มีงาน ไม่มีรายได้นะคะ ทำไร่ทำสวน หาเช้ากินค่ำค่ะ เงินเดือนที่ได้รับก็จะมีแต่เงินเดือนคนพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ซึ่งมันไม่พอ ในการใช้จ่ายใน ในการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะคะ ก็มี รายได้พอใช้ไปวันๆ ไม่มีที่จะเก็บนะคะ ไม่มีที่เป็นเงินที่จะเก็บค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบ เข้าสังคมค่ะ กลัวการเข้าสังคม ชอบเก็บตัวอยู่บ้าน ไม่ ไม่อยากออกไปไหน เพราะกลัวการดูถูก การมองเหยียดความพิการที่เราเป็นนะคะ เพราะว่าสังคมที่เราอยู่ในปัจจุบันมันไม่ได้เปิดกว้างเหมือนในสังคมที่ เมืองหรือว่าสังคมอื่นๆที่เขาเปิดกว้างค่ะ ค่ะ สำหรับหลังได้งานชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ ก็คือได้เรียนรู้ในการทำงานจากอะไรที่ไม่เคยได้ทำ ทำไม่เป็น ตอนนี้ก็สามารถทำได้ ทำเป็นค่ะ รู้จักปรับตัวเข้าหาเพื่อนๆ พี่ๆที่ทำงาน กล้าที่จะเข้าสังคมมากขึ้น ไปทำบุญตักบาตรในวันพระที่วัดในชุมชน ไปช่วยงานสีดำของชุมชน ช่วยงานต่างๆของชุมชนค่ะ สำหรับการออมนะคะ เงินที่ได้รับจากเงินเดือนก็จะแบ่งเก็บไว้ส่วนหนึ่งในธนาคารนะคะ ไว้ใช้เป็นเงินฉุกเฉินเวลาที่เราไม่มีจริงๆนะคะ แล้วก็เงินที่ได้จากการทำงานดิฉันก็ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไว้ค่ะ มาทำงานนะคะ จะได้ไม่เป็นภาระของที่บ้าน จะได้ที่บ้านจะได้ไม่ต้องมาคอยรับคอยส่งนะคะ ก็ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อตู้เย็นนะคะ ไว้ใช้ที่บ้าน เพราะว่าตู้เย็นเครื่องเก่าพัง สำหรับด้านสุขภาพนะคะ ก็มีสุขภาพที่ดีขึ้น เพราะว่าทำงานที่นี่ได้ตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีค่ะ รู้ปัญหาสุขภาพที่เป็น และสามารถแก้ไขปัญหาสุขภาพที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้นได้ค่ะ ค่ะสำหรับคุณค่าที่ได้รับจากการจ้างงานนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจ รู้สึกภูมิใจที่ได้รับการยอมรับ การมีตัวตนในสังคม ชุมชน ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่เคยได้ลองทำ เรียนรู้การใช้ชีวิตในสังคมชุมชน และได้ประโยชน์ทำประโยชน์ให้กับ องค์กรช่วย งานองค์กร แบ่งเบาภาระขององค์กร ช่วยเหลือและเข้าสู่เข้าร่วมกิจกรรมกับสังคม ในการทำกิจกรรมต่างๆ เวลามีเวลาที่มีกิจกรรมค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอขอบคุณบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะ ที่เลือกจ้างงานคนพิการมากกว่าที่จะส่งเงินเข้ากองทุนเฉยๆ ทำให้คนพิการมีรายได้ เพิ่มมากขึ้น และไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ